รอบรู้สู้โควิด จะมาแนะนำ อาหารเมนูสิ้นคิดสู้โควิด เรากำลังอยู่ในโหมดต่อสู้กับโควิดนะครับเราจึงจะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงท่านรู้จักเมนูสิ้นคิดไหมครับผัดกะเพราไข่ดาวในกะเพรามีสารหลายอย่างที่กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวชนิด T helper cell ให้ทำงานดีขึ้น จะไปสั่งให้เม็ดเลือดขาวต่างๆเนี่ยมาจัดการสร้าง ภูมิต้านทานสู้กับ โรคร้ายต่างๆโดยเฉพาะโรคโควิดเราจึงจะต้องกินอาหาร ที่มีสารที่ กระตุ้นเซลล์เหล่านี้ได้แก่พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพากะเพราในผัดกะเพราเรามีพริกมีกระเทียมและมีกะเพราช่วงนี้ถ้าท่านไปสั่งกะเพราเมนูสิ้นคิดให้บอกด้วยว่าให้ใส่ใบกะเพรา มากขึ้นสองเท่า เพราะในกระเทียมพริกและกะเพราเนี่ยมี สารที่กระตุ้นให้เกิดความร้อนโดยเฉพาะในปากในลำคอในระหว่างที่กินเข้าไปมันจะทำให้ ลำคอเราเนี่ยร้อนขึ้น แล้วเม็ดเลือดขาวก็จะวิ่งมา มาช่วยจัดการให้ร่างกายเราภูมิต้านทานทำงานได้ดีขึ้นนะครับนอกจาก ผัดกะเพราเมนูสิ้นคิดเราเรายังสามารถสั่งเมนูอื่นๆที่มีส่วนผสมเหล่านี้โดยเฉพาะต้มยำ ที่จะมีมะนาวใส่ไปด้วย หรือว่าพวกต้มข่าก็มีขิงกับข่านะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับในระหว่างกินอาหารเรายังสามารถที่จะ ดื่มน้ำอุ่นๆก็ช่วงนี้ก็ขอให้ระหว่างกินข้าวเนี่ยงดดื่มน้ำเย็นไม่ใส่น้ำแข็ง ในอาหารที่มีน้ำตาลมากๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ย สภาพเลือดเป็นกรด ถ้ามีสภาพเลือดเป็นกรด ก็จะทำให้ภูมิต้านทานเนี่ย ลดน้อยลง ในร่างกายเราจึงจะต้องทำไงให้เป็นด่างที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นี้ก็ไม่ว่าจะเป็นกะเพรา โหระพา มะนาวมะนาวไม่น่าเชื่อนะกินเข้าไปแล้วมีสภาพเป็นด่างมะนาวไทยนะ เหล่านี้จะทำให้เส้นเลือดเราน้ำเลือดเราเนี่ยเป็นด่างถ้าร่างกายเราแข็งแรง โควิดทำอะไรเราไม่ได้ในสารเหล่านั้นนอกจากในสิ่งที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยนะมันยังทำให้มีการขับเสมหะออกมาด้วยในการขับเสมหะมานี้ก็จะทำให้โควิดเนี่ยเกาะไม่ติดทางเดินหายใจก็ไม่สามารถที่จะแบ่งตัวได้ มันก็จะถูกไล่ออกมาด้วยนะฮะกินอาหารร้อนๆไปไหนก็กินข้าวจานเดียวไม่เป็นกินช้อนที่จะต้องกินช้อนร่วมกับคนอื่น ล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากด้วยแค่นี้เราก็จะปลอดโรคโควิดกันละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ